สวัสดีค่ะแฟนเพจวุฒิสภาและเพจ Senate Media Society สื่อดิจิทัลวุฒิสภาไทย รายการคนไทยหัวใจประชาธิปไตยวันนี้ค่ะ เราจะไปกันที่จังหวัดระยองนะคะ ไปคุยกับทางด้านของคุณพี่ไพลินโด่งดัง ซึ่งเป็นประธานศูนย์ศิลปหัตถกรรม ชุมชนวัดบ้านฉาง แล้วก็เป็นประธานวิสาหกิจชุมชนแตนบาติกที่จังหวัดระยองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ พี่ไพลิน
ค่ะ ค่ะ
ชื่อเล่นชื่อแตนปะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะงั้นขออนุญาตเรียกพี่แตนนะคะ
ค่ะ
ค่ะพี่แตนคะอยากจะให้เล่าย้อนนิดนึงค่ะว่าก่อนจะมาเป็นวิสาหกิจชุมชนแตนบาติกอะค่ะจุดเริ่มต้นเนี่ยเรามาเริ่มทำงานตรงนี้ได้ยังไงอะคะ
ค่ะจุดเริ่มต้นเมื่อปี51นะคะ
ค่ะ
พอดีพี่นะคะไปอะไรนะไปทำงานเสร็จแล้วทีนี้
อืม
ประสบปัญหาฟองสบู่แตก
อ๋อค่ะ
ปี40
จาก40 เลยค่ะ
เออ ใช่ใช่จาก40เลยพี่ก็เลยเริ่มต้นหาอะไรทำ
อืมค่ะ
ที่มันอยู่ใกล้ๆบ้านก็เลยทำผ้าบาติก
ค่ะ อ๋อ
ลองผิดลองถูกก่อน
ค่ะ ค่ะ
ว่าทำยังไงเป็นยังไงเราลองเสร็จ
อืม
เรียบร้อยละเราก็ทำโชว์หน้าบ้านแล้วพอดีก็มีคนเห็นอะไรประมาณนี้ก็เลย
ค่ะ อืม ค่ะ
สั่งเป็นผ้าคลุมไหล่ก่อนเราก็เริ่มทำไปพอหลังจากนั้นผลตอบรับมันเริ่มดีขึ้นก็คือ
ค่ะ อืม
คนเขารู้สึกว่าโอเคมันแลดูน่าซื้อหาอะไรประมาณนั้นน่ะแล้วจริงๆอ่ะทำคนเดียวทีนี้พอออเดอร์เยอะขึ้นเราก็ไม่ทันละ
ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็เลยหา เพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ๆซึ่งเป็นแม่บ้าน
ไปชวนเพื่อนบ้านค่ะ
ใช่มารวมตัวกันทำ
ค่ะ
ทีนี้ก็มีออเดอร์เข้ามาเป็นเสื้อบาติกเป็นพวกอบต.เทศบาลอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็หน่วยงานภาครัฐ
อืม ค่ะ
คุณครูโรงเรียนอะไรต่างๆเนี่ยก็มา
อืม
สั่งเป็นออเดอร์
ค่ะ
ทีนี้เราเห็นว่า มันเริ่มเยอะแล้วเราต้องมีสมาชิกมากขึ้นแล้วก็ต้องมีคนที่เข้ามาร่วม
อืม ค่ะ
การทำงานเรามากขึ้นเราก็เลยไปจดเป็นวิสาหกิจชุมชนแตนบาติกเมื่อปี 51ค่ะ
อืม อ๋อค่ะ ค่ะ
นะคะประมาณนั้น
ก่อนหน้านั้น ค่ะก่อนหน้านั้นเนี่ยเมื่อปี 40 นะคะเราทำงานนี่เป็น พนักงานเงินเดือนเป็นมนุษย์เงินเดือนหรือว่ายังไงอะคะหรือว่าอยู่ในพื้นที่จังหวัดระยองตอนนั้นทำอะไรอยู่อะค่ะ
ค่ะอยู่ในพื้นที่จังหวัดระยองเมื่อก่อนอยู่โรงงานอุตสาหกรรม
อ๋อค่ะ
เป็นพวกออกแบบผ้าและเครื่องแต่งกายออกแบบลายผ้าเสร็จแล้วเราก็ลาออกมาเป็นเปิดธุรกิจของตัวเองเพราะเมื่อก่อนอ่ะมันกำลังบูมเนาะมันเป็นห้างแหลมทองกำลังเปิดแล้วก็ไปเช่าบูธ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เปิดเป็นร้านป้ายทำสติกเกอร์นามบัตรอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ตอนแรกๆมันก็โอเคพอหลังๆร้านเปิดมากขึ้นแล้วตัดราคานี่มันก็
ค่ะ
มันค่อนข้างที่จะค่าใช้จ่ายมันสูง
อืมค่ะ
รายได้มันน้อยลงแล้วค่าใช้จ่ายมันสูงเราก็เลยต้องปิดตัวพอปิดตัวลงมาปุ๊บ เราก็ต้องหางาน
อืม
หางานที่แบบมันเริ่มต้นจากเล็กๆละเพราะว่าเราเป็นใหญ่ใหญ่เสร็จแล้วก็ลงมาเล็กแล้วเราก็ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
โต ค่ะ
แสดงว่าเราก็มีความรู้ความสามารถในเรื่องของการออกแบบเรื่องของการทำลายผ้ามานะคะก็นำมาทำในช่วงแรกๆค่ะที่บอกว่าเปิดขายนี่อยู่หน้าบ้านตรงบ้านนี่อยู่ในชุมชนวัดบ้านฉางเหรอคะตรงนั้นเป็นแหล่งท่องเที่ยวเหรอคะหรือว่ายังไงคะ
ใช่ค่ะ ค่ะใช่ ใช่ค่ะ มันไม่ใช่เป็นแหล่งท่องเที่ยวมันอยู่ตรงวัดบ้านฉางซึ่งมันมีโรงเรียนวัดบ้านฉางโรงเรียนบ้านฉางกาญจนกุลวิทยาเป็นโรงเรียนประจำอำเภอ
อืม อ๋อ ค่ะ อืม
อะไรประมาณเนี้ยแล้วก็มีเทศบาลมีอบตอะไรเงี้ย
อ๋อค่ะ
ซึ่งมันก็อยู่ใกล้ๆกันเนาะ
ค่ะ ค่ะจุดเริ่มต้น
ก็เลยได้ใช่
ก็ได้เป็นลูกค้าในละแวกนั้นนะคะทั้งเทศบาลทั้งหน่วยราชการค่ะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะคราวนี้พอค่ะพอมาปี51เนี่ยจดเป็นวิสาหกิจชุมชนแล้วตอนนั้นเนี่ยมีสมาชิกอยู่เท่าไหร่อะคะที่ทำ
ก็ทำมาเรื่อยๆค่ะ ตอนแรกมี7 คน
อืม
ค่ะพอตอนหลังเราทำเป็นบาติกประมาณสัก4-5
ค่ะ
ปีอ่ะ
อืม
ทีนี้มันค่อนข้างการทำงานค่อนข้างมันค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
การทำงานแล้วก็มันต้องอาศัยคนที่มีฝีมือจริงๆอย่างลงเทียนลงสีอะไรอย่างเงี้ยมันต้องอาศัยคนที่มีทักษะจริงๆเราก็เลยมาคิดกันในกลุ่มว่าน่าจะทำอะไรและทุกคนทำได้
ค่ะ อืม อืม
เราก็เลยเปลี่ยนเป็นผ้ามัดย้อม
อ๋อค่ะ
เพราะทุกคนทำได้มันง่ายขึ้นขบวนการขั้นตอนอะไรมันน้อยลงแล้วเราสามารถทำได้หมดทุกคน
ค่ะ อืม
ค่ะก็เลยเปลี่ยนเป็นผ้ามัดย้อม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งผ้ามัดย้อมเนี่ยที่จะทำให้แตกต่างเนี่ยเราก็มีวิธีการด้วยใช่ไหมคะของทางกลุ่มเนี่ยมีการคิดค้นแล้วก็ประดิษฐ์เป็นนวัตกรรมใหม่นะคะ
ประมาณนั้น ค่ะใช่ ค่ะ ค่ะใช่เราใช้ไอ้นี่ค่ะคามเราตอนแรกเป็นย้อมสีก่อนเนาะสี
ค่ะ อืม ค่ะ
สังเคราะห์สีวิทยาศาสตร์พอหลังจากนั้นเราคิดว่า
ค่ะ อืม
มันน่าจะมีอะไรที่มากกว่านั้นเราก็เลยหันไปทางธรรมชาติก็เลยไปเรียนครามการย้อมครามที่สกลนคร2
ค่ะ อา
รอบ
อืมค่ะ
ค่ะแล้วเราก็กลับมาแล้วทีนี้พอดีเราก็คิดค้นถ้ามันครามก็ครามเยอะไปหมดละเราก็เลยคิดค้นว่าอะไรที่มันจะแตกต่างเราก็เลยไปเอาน้ำทะเลมาผสมในสัดส่วนของ
ค่ะ
น้ำเนื้อครามอ่ะมันก็เลยจะเรียกว่าครามทะเล
ค่ะ
เพราะว่ามันจะได้แตกต่างจากคนอื่นซึ่งคนอื่นเขาก็จะเป็นอย่างสกลนครอุดรเขาจะมีคือเป็นภูมิปัญญาของเขาใช่แต่ของเราเราก็เรียกว่าครามทะเลซึ่งมันเป็นของภาคตะวันออก
อืม ค่ะ ย้อมคราม ค่ะ แล้วก็มีเกลือเออ ค่ะ
ใช่ก็คือ ลดการตกสีของผ้าได้มากขึ้นโดย
อืม ค่ะ
น้ำทะเลจะเป็นตัวล็อกสี ได้มากขึ้น
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ ประมาณนั้นแล้วเราก็เรียนเทคนิคการกัดคามออก ประมาณนั้น
ค่ะ
ค่ะก็มีอาจารย์ มาสอนเราราชมงคลพระนครโดยบริษัท SCG
อืม
เป็นส่วนที่ออกค่าใช้จ่ายในการที่จะให้ราชมงคลพระนครมาสอนเทคนิคอะไรต่างๆ
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะประมาณนั้น
นอกจากนั้นเนี่ยสีธรรมชาติอื่นๆเนี่ยอย่างที่มีเปลือกมังคุดมหาดอะไรอย่างนี้ก็ยังทำอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ ยังทำอยู่ใช่เราก็เนี่ยราชมงคลพระนครอ่ะเราก็คิดค้นเกี่ยวกับเรื่องการย้อมสีจากเปลือกมังคุดและใบมังคุดที่ให้เขามาเพราะว่าการย้อมแต่ละครั้งอ่ะสีมันจะไม่เท่ากัน
ค่ะ อืม อาค่ะ
อาจารย์ก็เลยมาสอนเกี่ยวกับเรื่องสัดส่วนหรือว่าการทำเป็นสีผงเพราะเราจะได้เก็บไว้ใช้ในยามที่มันไม่ใช่หน้ามังคุดอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ในลักษณะการใช้งานเป็นการเพ้นก็ได้
อืม
การกัดลายอะไรอย่างเงี้ยเทคนิคต่างๆมากขึ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะอย่างเอ๊ะสีเปลือกมังคุดนี่มันสีมันจะแบบชัดเป็นสีเปลือกมังคุดเลยไหมคะหรือว่ามันมีกระบวนการยังไงอะคะ
ก็ถ้าย้อมสีเปลือกมังคุดถ้าเป็นการย้อมเย็นก็คือเราทานมังคุดแล้วเสร็จเรียบร้อยเราก็เอาเปลือกอะมาบี้แล้วก็ใส่น้ำไว้แช่น้ำไว้
ค่ะ อืม
สักประมาณคืนสองคืนเนี่ยพอเสร็จเรียบร้อยเราก็มัดผ้าแล้วก็เอาลงไปขยำในอันนี้เป็นการย้อมเย็นขยำในน้ำเปลือกมังคุด
ค่ะ อา
เสร็จแล้วขยำแล้วก็ทิ้งไว้คืนดึงพอเช้ามาก็ซักตากได้เลยสีจะไม่ตกไม่ลอกแล้วเพราะว่ามังคุดเนี่ยมันมียางค่ะ
อืม อ๋อค่ะ
แล้วก็สีจะเป็นสีน้ำตาลบางคนบอกว่าย้อมมังคุดจะได้สีม่วงแปลว่าเขาโกหกแล้วค่ะไม่ใช่มันจะได้ออกสีน้ำตาล
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มันมีสองขบวนการก็คือการย้อมเย็นกับย้อมร้อนย้อมเย็นก็คือที่พี่เล่าไปก็คือ
อืม ค่ะ
บี้เปลือกมังคุดแล้วก็ย้อมเลยขยำ
แช่เอาอืมค่ะ
ใช่ส่วนย้อมร้อนก็คือต้มแต่ส่วนมากเราจะใช้กับใบก็คือการเอาใบมาเพราะว่า
อืม
สีมันจะแตกต่างกันถ้าเป็นใบนี้จะออกน้ำตาลแดง
ค่ะ
น้ำตาลแล้วก็ถ้าเป็นเปลือกนี่จะเป็นน้ำตาลเหลืองน้ำตาลทองค่ะมันก็จะแตกต่างกันไปค่ะแล้วแต่ว่างานนั้นเราจะเอาไปใช้ในลักษณะแบบไหนค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะแล้วมหาดนี่มันออกสียังไงคะ
ก็เลือก เหลืองน้ำตาลเหลืองเหลืองทองค่ะก็คือเราเอาเปลือกมหาดเปลือกต้นมหาดอะค่ะ
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งเขาเป็นไม้ประจำของอำเภอบ้านฉางเขาจะมี
อืม
เขาห้วยมหาด
ค่ะ
เขาห้วยมหาดก็จะมีเขาปลูกต้นมหาดไว้แล้วก็ไป
อืม
ขอเปลือกต้นน่ะ มาลองย้อมดูค่ะ
ค่ะ อา
สีก็สวยมันก็คนละอย่างคือมันสีน้ำตาลเหมือนกันแต่มันออกเฉดจากคนละเฉดกันค่ะ
ค่ะอันนี้ก็กลายมาเป็นจุดเด่นของผ้ามัดย้อมนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้แล้วมีสีอื่นๆอีกไหมคะที่แบบมาจากธรรมชาติ
ค่ะ ก็ตอนนี้เราก็จะมีฝางที่เราใช้อยู่เนาะฝางก็จะออกเป็นสีชมพูแล้วก็ข้างแต่ข้างการทำงานยากมากกว่าเพราะว่าเขาเป็นสัตว์
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
มันต้องเอามาต้มมากองแต่ข้างแต่ฝางเนี่ยก็คือมันเป็น
อืม
ไม้เนาะเขาทำมาสำเร็จแล้วเป็นซี่ๆเราก็ต้มได้เลยพอต้มแล้วก็ต้มผ้าประมาณอันนี้ต้องย้อมร้อนอย่างเดียวนะถ้าฝางอ่ะก็ประมาณครึ่งชั่วโมงแต่ถ้าเราใส่มอร์แดนตัวอื่นอ่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ก็จะทำให้สีเปลี่ยนธรรมดามันออกจะเป็นสีชมพูใช่ไหมคะเสร็จถ้าเราใส่ปูนแดงคือเราย้อมเสร็จแล้วเอามาแช่ในปูนแดงเขาก็จะเปลี่ยนเป็นอีกโทนหนึ่งถ้ามาใส่ในสารส้มเขาก็จะเปลี่ยนเป็นโทนหนึ่งใส่ในน้ำส้มมะขามเปียกเขาก็จะเปลี่ยนเป็นอีกโทนหนึ่ง
ค่ะ อืม เรียกว่าทำปฏิกิริยานะคะกับส่วนผสมแต่ละอย่างก็เอาสีจะเปลี่ยนไปตามโทน
อ่ะ ใช่ใช่ ใช่ ใช่
ค่ะ
ใช่ก็เป็นการล็อกสีอีกอย่างหนึ่งค่ะ
ค่ะและปัจจุบันเนี่ยค่ะมีสมาชิกเนี่ยในกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแตนบาติกเนี่ยอยู่จำนวนเท่าไหร่ละคะจากวันนั้น
สมาชิกจริงๆแล้วอ่ะจาก7คนเนาะก็เป็น10คนแต่สมาชิกที่เป็นเครือข่ายอ่ะมันจะมากขึ้นอย่างช่างเย็บผ้า
ค่ะ อา ค่ะ
ช่างมัดผ้าอะไรเงี้ยบางครั้งเราทำไม่ทันเราก็ส่ง
อืม
คนที่ว่างงานที่อยู่ในพื้นที่อย่างเงี้ยสมมุติว่ามีออเดอร์กระเป๋ามาสัก1,000
ค่ะ
ใบเราก็กระจายไปให้เขามัดมัดแล้วก็เอากลับมาที่กลุ่มก็เป็นการย้อมที่กลุ่มจะเป็นการย้อมเสร็จบางครั้งก็เป็นการเย็บ
อืม อืม
เราจะตัดส่งให้เขาไปเย็บแล้วเขากลับมาอันนี้จะกระจายทั่วจังหวัดระยอง
โอ้ทั่วจังหวัดเลยเหรอคะค่ะ
ค่ะ ก็จะเป็น จุดๆอ่ะอย่างเช่นมาบข่าม่านตะพุดอะไรอย่างเงี้ยปวกแดงอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่างานที่มันค่อนข้างอย่างที่ผ่านมา
ค่ะ อืม
ช่วงโควิดเนี่ยก็จะเป็นการเย็บแมส
อ๋อ
บางครั้งสั่งที 2-3 หมื่นอันอย่างเงี้ยเราก็ต้องกระจายการเย็บตัดเสร็จแล้วเราก็กระจายเย็บ
ค่ะ โอ้ ค่ะ อืม
เสร็จแล้วก็กลับมาแพ็ค
ค่ะ
อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
กำลังจะถามเลยนะคะว่าในช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมา2ปีเนี่ยเป็นยังไงบ้างได้รับผลกระทบไหมค่ะ
ค่ะ เสื้อผ้า ได้ผลกระทบคือเสื้อผ้าขายไม่ได้เลยแต่เราขายแมสเพราะว่าเราพลิกเมื่อก่อนอะตอนแรกอะเราก็มันกระทบเนาะเราก็มีผ้าย้อมมังคุดเราก็เลยตัดเอาผ้ามังคุดที่เราทำไว้เนี่ยตัดเป็นแมสแล้วก็ไปแจกที่โรงพยาบาลบ้านฉาง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อา อ๋อค่ะๆ
ไปแจกตามโรงพยาบาลก่อนพอเราแจกเสร็จเรียบร้อยหน่วยงานก็ทางระยองก็จะมีพวกบริษัทต่างๆอย่าง
อืม
SCG
ค่ะ
บริษัทดาวบริษัทปตท.บริษัท
อืม
GC อะไรซึ่งเป็นหน่วยงานใหญ่ๆที่อยู่ในเนี้ยเขาเห็นปุ๊บเขาก็เลยสั่ง
ค่ะ อา
สั่งแล้วก็มีรอด
ค่ะ
<laughs> เราก็ได้รอดไงช่วงโควิดรอบแรกอะรอดเลย
ค่ะ เรียกว่าออร์เดอร์เนี่ยสั่งมานี่เยอะเลยนะคะ
ใช่ใช่คือหน่วยงานอะช่วยกัน
ค่ะรอบแรกรอดนะคะ ค่ะแล้ว
รอบสองก็ยังพอรอดก็ยังรอด
รอบที่ 2 ค่ะ <chuckles>
น้อยน้อยคือออเดอร์น้อยลงกว่ารอบแรกเพราะว่าคนก็เริ่มตื่นตัวแล้วก็เรื่องแมสเพราะรอบแรกเนี่ยเขาตั้งตัวไม่ติดก็คือแมสหายากมาก
อืม อืม ค่ะ อืม หายากอืม ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นหน้ากากอนามัยแล้วเขาก็เลยให้ใช้หน้ากากผ้าซึ่งตอนนั้นน่ะทางพวกสำเพ็งอะไรเขายังปรับตัวไม่ทันแล้วก็คนกลับบ้านกันหมดของเราเรายังโชคดีที่แบบ
ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เราได้คนกลับมา
ปรับทันนะคะ ค่ะอา
ใช่คนกลับมาแล้วเราก็เอาผ้ามาแปรรูป
ค่ะ
ยังรอดอยู่
ค่ะ
ค่ะ นะคะก็จน
ระลอก 2
ระลอกสองก็ยังพอได
ผ่านไปพอไหว้ ค่ะ
ระลอกสาม
ค่ะ
นี่ไม่ได้ขายเลย
โอ้หนักเลยนะรอบนี้เพราะว่าแต่ละคนเขาก็มีแมสมีหมดแล้วอะนะคะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ อืม
ในรอบนี้เราก็หยุดทุกอย่างก่อนแล้วเราก็ฝึก
อืม ค่ะ
ทำฝ
อึา
กคือปรับก่อนว่าเราจะทำยังไงนิ่งก่อนว่าเราจะทำอะไรพอเปิดมาโควิดเริ่มหาย
อืม ค่ะ ค่ะ
ปกติแล้วอ่ะ
อือฮึ
ที่กลุ่มอ่ะจะเป็นในลักษณะที่เป็นงานเวิร์กช็อปคืออบต.
ค่ะอา
อะไรต่างๆจะเชิญทางกลุ่มไปสอนคนในชุมชนในหมู่บ้านอะไรของเขาเนี่ยทางบริษัทต่างๆก็จะให้เราทำเวิร์กช็อปตอนนี้เริ่มที่จะ
อ๋อ ค่ะ
เดือนนึงสัก 4-5 เจ้า
อืม ค่ะ
อย่างเดือนนี้ก็มาจากสมุทรสงครามแล้วก็เนี่ยวันที่25ก็จะมาจากขอนแก่น
อืม ค่ะ
แล้วเราก็ไปสอนตามอบต.อะไรต่างๆเนี่ยตอนนี้เริ่มออกละเดือนนี้ 4-5 เจ้าค่ะ
อ๋อ ค่ะ อืมก็เรียกว่า
เดือนที่แล้วก็เหมือนกัน
เดือนนี้เริ่มเปิดประเทศแล้วนะคะก็
ค่ะ ใช่
กลับมาแล้ว
ใช่ใช่ก็ตะเวนสอนคนที่เคยติดต่อกัน
ค่ะ อ๋อ
คอยดิวไว้ตั้งแต่2
ค่ะ
ปีที่แล้วอย่างเด็กนักเรียนนานาชาติอย่างเงี้ย
โอ้ ค่ะ
80 คนเนี่ยก็เพิ่งผ่านไปเดือนที่แล้วเอามาลงที่ทะเลก็คือชาวบ้านที่อยู่ที่ทะเลเขาก็ได้ค่าสถานที่เราก็ได้ค่าเวิร์กช็อปแล้วก็
อืม ค่ะ อา อืม ค่ะ
มีนักศึกมีคุณครูมาแล้วก็ไปลงที่เขาห้วยมหาดอันนี้เจ้าของบ้านเป็นวิสาหกิจชุมชนหอมหาดอันนั้นเราสถานที่เขาสวยพี่ก็เลยเอาเวิร์กช็อปไปจัดที่นั่นเขาก็ได้ค่าสถานที่ได้ค่าเบรกเราก็ได้ค่าวิทยากรกับค่าอุปกรณ์
อื ม ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ
อะไรต่างๆเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะแบบเนี้ย
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยสินค้าเราเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับเจ้าอื่นเนี่ยจุดเด่นเรามีเหมือนมี
ค่ะ
เอกลักษณ์ของเราเองมีความแตกต่างตรงจุดเนี้ยเราคิดยังไงคะว่ามัน กว่าจะผลิตออกมาแล้วให้มันคนจดจำสินค้าเราได้มีกระบวนการยังไงอะคะ
ของเราเราจะบอกลูกค้าเลยนะสมมติว่าลูกค้าโทรมาจะซื้อเสื้อเราบอกว่าที่ร้านเราอ่ะค่อนข้างราคาสูงถ้าอยากได้ราคาต่ำเนี่ย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ต้องไปดูตามสวนจตุจักรหรือว่าอะไรที่เป็นแหล่งที่เขาผลิตเยอะๆเราบอกความจริงเลยว่าโอเคของเราราคาแพงนะแต่ที่แพงเพราะอะไรหนึ่งคุณภาพก็คือเนื้อผ้าการ
อืม ค่ะ
มัดย้อมสีไม่ตกไม่ลอกไม่หด อะไรประมาณนี้แล้วก็การตัดเย็บอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะบอกเขาเลยถ้าเขาอยากได้สินค้าที่มันโอเคมาได้เลยแต่ถ้าที่เขาเอาไปขายต่อเงี้ยพี่ก็จะบอกเลยว่า
อืม ค่ะ อืม
ถ้าหนูไปขายต่อหนูจะไม่ค่อยได้อะไรนอกจากว่าหนูมาเรียนกับพี่แล้วหนูก็ทำเอง
ค่ะ อืมค่ะอ๋อ
พี่ก็จะบอกพี่บอกเลยคือทางพี่รับสอนก็คือถ้าลูกค้าสั่งของหนูเงี้ยหนูสามารถทำให้ลูกค้าเองได้เลยแต่ถ้าสมมติว่าหนูไปสั่งที่อื่นแล้วเวลาลูกค้าโอเคแล้วหนูสั่งเขาไปบางครั้งเขาไม่ว่าง
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อย่างถ้าหนูจะมารับพี่ถ้าเกิดว่าลูกค้าชอบแล้วตอนนั้นพี่ยุ่งงานอยู่พี่ไม่สามารถทำให้หนูได้หนูก็จะเสียลูกค้าเพราะฉะนั้นหนูมาเรียนแล้วหนูก็ทำ
อืม ค่ะ อืม ให้มาเรียนเลยโอ้
ใช่
ค่ะ เพราะว่า
พี่ทำแบบนี้เลย
ค่ะพี่แตนนี่เป็นประธานศูนย์ศิลปหัตถกรรมของชุมชนวัดบ้านฉางอีกตำแหน่งหนึ่งด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะแล้วก็เป็นประธานชุมชนวัดบ้านฉาง
ค่ะ อ๋อเป็นประธานชุมชนด้วยโอ้หลายหลายตำแหน่งเลยนะคะจุดเริ่มต้นนะคะที่เข้ามาพอ
ตอนนี้ ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่เป็นลำดับขั้นมาแล้วนะมาจนถึงเป็นประธานชุมชนนะเป็นประธานศูนย์ศิลปหัตถกรรมด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
บทบาทเราก็เปลี่ยนไปด้วยใช่ไหมคะตรงนั้นเรามองค่ะ
มัน ค่ะค่ะหนูพูดก่อนได้เลยค่ะ
ค่ะเรามีหลักการทำงานยังไงบ้างคะในการที่อาสาเข้ามาแล้วก็ช่วยเหลือชุมชนแล้วก็ชาวบ้านตรงนี้ค่ะ
ก็ถ้าสมมุติว่าประธาน ศูนย์เนี่ยเราก็ดำเนินการตามนโยบายของเราแล้วก็กิจกรรมที่เราทำอ่ะก็จะมีแบบทีมงานที่เขาโอเค
อืม ค่ะ
support เราได้สมมุติว่าเวิร์กช็อปตรงกัน3เจ้าเราก็จะแบ่งเป็นทีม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 ไปเลยเพราะว่าทุกคนสามารถทำได้หมดทุกอย่างทำได้เหมือนกันหมดนะคะเราพยายามทำให้ทุกคนทำได้หมดทุกอย่างไม่ว่าเราจะอยู่หรือเราไม่อยู่เพราะฉะนั้นทุกคนต้องทำได้
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ส่วนในเรื่องของประธานชุมชนวัดบ้านฉางเนี่ยพอดีเรามีวัดอยู
ค่ะ อืม่
ในพื้นที่ท่านเจ้าอาวาสอ่ะท่านเป็นคนใจดีมากก็คือเขาจะมีของพวกสังฆทานอะไรต่างๆที่คนมาทำบุญน่ะเราก็จัดทีมกรรมการชุมชนน่ะเข้าไปจัดเซตแบ่งเป็นข้าวสารอาหารแห้งนมหรืออะไรต่างๆของใช้ต่างๆจัดเป็นเซตพอหลังจากนั้นน่ะเราได้ครั้งหนึ่งสักประมาณ
อืม ค่ะ
60-70 ชุดเนี่ยเราก็จะไปตะเวนแจก
อืม
คนที่เป็นผู้สูงอายุแล้วก็คนที่แบบว่า ยากจนแล้วก็ตามบ้านอะไรต่างๆอ่ะที่อะไรยังเข้าไม่ถึงอะไรประมาณเนี้ยแล้วเราก็คิดว่าเขาเป็นคนที่เราสมควรน่าจะเอาของไปเยี่ยมอย่างคนพิการอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
เราก็ดำเนินการมาตลอดแม้กระทั่งไม่ใช่ว่าคนในชุมชนเราอย่างเดียว
ค่ะ
ชุมชนใกล้เคียงที่มีคนแก่ผู้สูงอายุผู้พิการหรือคนที่ยากไร้เนี่ยเราก็เอาของตรงเนี้ยไปแจกแต่ในนามของเราบอกเลยว่าท่านเจ้าอาวาสฝากมาให้อะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ อืม ค่ะชุมชน
เราก็จะทำอย่างนี้
ค่ะชุมชนวัดบ้านฉางนี่มีกี่ครอบครัวคะในพื้นที่ค่ะที่เราต้องดูแลอืม
ค่ะ มันมี700กว่าคนผู้หญิงประมาณ400กว่าผู้ชายประมาณ300กว่าท่านแล้วก็มีเด็กๆเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ค่ะ
ประมาณนั้น
ค่ะ
ไม่ค่อยเยอะถือว่าเป็นชุมชนที่ไม่ได้เยอะมากเพราะมันจะเป็นเวิ้งคือแบ่งเขตชุมชนเราจะเป็นเวิ้งเลย
อืม ค่ะ
การดูแลง่ายเพราะมันไม่ใช่เป็นหมู่บ้าน
ค่ะ
ส่วนมากก็
แล้ว ค่ะส่วนมากชาวบ้านทำอาชีพอะไรคะในพื้นที่
ค่ะ ส่วนมากเป็นทำงานบริษัทแล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นผู้สูงอายุซึ่ง
อ๋อ ค่ะ
อยู่ที่บ้านลูกหลานไปทำงานอะไรประมาณนั้นแล้วก็เป็นคนเก่าคนแก่ซึ่งไม่ใช่
อืม
คนที่มาอาศัยมาจากที่อื่น
ไม่ใช่มาจากต่างถิ่นอืม
ใช่แล้วก็เป็น
ค่ะ
ชุมชนที่ไม่มีหมู่บ้าน ไม่มีหมู่บ้านแต่มีห้องเช่า
อ๋อ อ๋อ
แต่ก็ไม่ถือว่าเยอะแต่ส่วนมากแล้วก็จะเป็นคนพื้นที่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการทำงานมันก็ค่อนข้างที่จะง่ายกว่าชุมชนอื่นแล้วก็
อืม ค่ะ
พื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัดกับโรงเรียน
อืมค่ะ
มันก็เลยตัดสัดส่วนของพื้นที่ออกไปเยอะมันก็เลยทำให้จำนวนบ้านอ่ะไม่เยอะมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วในชุมชนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยในหน้าที่ของประธานน่ะค่ะเท่าที่ดูแล้วมีปัญหาอะไรบ้างไหมคะ
ค่ะ ก็ส่วนมากที่เราดูแลอยู่เราก็จะเพราะว่าเราเป็นอสมด้วย
โอ้โฮหลายตำแหน่งค่ะ
ใช่ใช่เราจะเป็นอสมด้วยเราก็ไปคอยดูว่าบ้านไหนอย่างช่วงโควิดเนี่ยเวลามีปัญหาปุ๊บเขาก็จะโทรมาแล้วหนูเป็นโควิดนะเราก็ไปดูแลเอากล่องยากล่องอะไรไปให้มีข้าวปลาอาหารไหมอะไรเงี้ยเราก็จัดหน่วยบริการแล้วก็แจ้งเทศบาลว่าโอเคบ้านนี้เป็นนะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยประสานงานต่างๆค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็สอดส่องดูแลว่าใครเป็นยังไงอะไรยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะแล้วการเข้ามาทำหน้าที่ตรงนี้ค่ะพี่ไพลินคะค่อนข้างที่จะเหนื่อยแล้วก็หลายตำแหน่งนะคะที่ต้องรับผิดชอบทั้งอสมประธาน ชุมชนประธานศูนย์ศิลปหัตถกรรมอะค่ะแนวคิดในการทำงานของพี่ไพลินเนี่ยเพราะว่าเวลาเจอกับคนหมู่มากเนี่ยปัญหามันก็เยอะด้วยตรงนี้มีเทคนิคในการทำงานยังไงอะคะ
จริงๆแล้วอะตำแหน่งมันค่อนข้างที่จะหลายตำแหน่งแต่จริงๆการทำงานมันเหมือนกัน
อืม
มันเป็นแนวทางเดียวกันทิศทางเดียวกันคือคุณต้องดูแลเขาเขามีปัญหาหรือความเดือดร้อนอะไรเนี่ยมาแจ้งให้เราทราบอย่างว่าพี่ตรวจโควิดให้หนูก็มาตรวจหน้าบ้านเนี่ยแหละ
ค่ะ อืม <chuckles>
แดงหน้าบ้านตลอด
โอ้โฮ
ก็ตรวจแล้วเจอตรวจแล้วเจอตรวจแล้วเจอเสร็จแล้วก็ติดต่อประสานงานกับทางโรงพยาบาลกับทางเทศบาลเอากล่องยาให้นู่นนี่นั่นให้ซึ่งจริงๆแล้วมันทำงานคือเหมือนกับทำงานไปที่ทางเดียวกันซึ่งมันไม่ได้ขัดกันแล้วก็คณะกรรมการก็
ค่ะ ค่ะ อืม อืม มันเกื้อกันค่ะ
ใช่คณะกรรมการทุกคนโอเคหมดไปทิศทางเดียวกันไม่มีการ แตกกันหรือว่าอะไรเพราะว่าถ้าเราคิดอะไรที่มันคือคนที่อยู่กับเราแล้วเป็นแนวคิดเดียวกันทำอะไรแล้วไปในทิศทางเดียวกันมันจะทำงานกันง่าย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ค่ะประมาณนั้น
ค่ะแล้วก็เหมือนดูการทำงานก็จะมีทั้งวัดแล้วก็ชุมชนโรงเรียนที่แบบในพื้นที่นี่ร่วมมือกันทั้งหมดนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะเราก็ต้องประสานงานเพราะว่าแต่กรรมการน่ะแต่ละคนเนี่ยจะอยู่ตามจุด
ค่ะ
ถ้าจุดคือเราจะแบ่งจุดคือกรรมการจะไม่กระจุก คือกรรมการเนี่ยจะกระจายเพราะฉะนั้นเขาก็จะได้รับรู้ปัญหาต่างๆของในพื้นที่ของแต่ละคนของแต่ละกรรมการ
อืม อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
อา ค่ะ
ประมาณนั้น
ค่ะแล้ว
ค่ะ
การทำหน้าที่ตรงนี้ค่ะเราได้อะไรกลับมาบ้างอะคะ
ได้อะไรกลับไหมได้ ไม่ใช่เรื่องเป็นเงินหรือเป็นทองนะจะเป็นในลักษณะที่ว่า
อืม
เวลาเราไปไหนเขาก็เป็นไงสบายดีไหมอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็
อืมค่ะ
ทักทายอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่า เขาเดือดร้อนบางคนเขาเดือดร้อนเนี่ย มีบางคนโทรมานะตอนที่เป็นโควิดนะเขาบอกว่า
ค่ะ อืม
ขอบคุณมากเลยครับที่มาดูแลผมแล้วก็
อืม ค่ะ
ที่พวกป้าๆเลยบอกว่าขอบคุณมากเลยที่แบบมาดูแลกันไม่ทิ้งกันอะไรประมาณเนี้ย
อืม ค่ะ
แค่นั้นเราก็โอเคแล้ว
อืมมันก็
ค่ะ
ได้คำขอบคุณแล้วก็ได้
ใช่
การเข้าไปช่วยเหลือคนอื่นอะนะคะค่ะ
เรา ใช่ใช่เพราะเขาบอกอุ๊ยทำไมชุมชนนี้ดีจังเลยอะไรแบบเนี้ย
อืม อืมค่ะ
เราก็ทำตามเท่าที่เราทำไหวเท่าที่เราทำได้แต่บางครั้งบางคนเขาก็มีเขาก็เรียกร้องมากกว่านั้นซึ่งบางครั้งมันก็เกินขอบข่ายหรือเกินความสามารถที่เราจะทำให้บางครั้งเราต้องไปซื้อยาอ่ะบางคนบอกว่า
ค่ะ <chuckles> ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เป็นโควิดปุ๊บพี่แตนถามก่อนเลยว่าต้องการอะไรบ้างยาอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
เราไม่ใช่เป็นคนมีตังค์แต่พอดีอสมเนี่ยมันมีเงิน
อืม ค่ะ
1,000ต่อเดือนเราก็เอาเจียดเงินตรงนั้นซึ่งมันก็ไม่ได้มากระทบเดือดร้อนถึงครอบครัวเราเราก็เอาเงินตรงส่วนนั้นน่ะ
อ๋อ ค่ะ
มาปันให้เขาเพราะว่ามันก็คือถือว่าเป็นการทำงานแหละ
ค่ะซึ่งจริงๆเงิน 1,000
อยากได้ยาพ่นยาอะไรเงี้ย
1,000นี่คือเป็นค่าตอบแทนของอสมแต่ว่าก็เอามาช่วยเขากลับไปอีกอะนะคะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าบางคนเขาไม่มีจริงๆแล้วเราก็บอกเขาว่าอย่าออกจากบ้านนะ
อืม อืมค่ะ
แต่บางคนน่ะพี่แจงเข้าใจเขาบอกว่าไม่ออกจากบ้านแล้วหนูจะกินอะไรแล้วหนูจะกิน
อืม
จะหาที่ไหนกินอะไรเงี้ย
ค่ะ
บางครั้งเราก็ต้องเข้าใจบางคนน่ะก็ไปว่าเขาว่าทำไมไม่รู้จักรับผิดชอบสังคมแต่เราต้องมองกลับอีกด้านหนึ่งถ้าเราเป็นเขาอะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เราเป็นเขาอะแล้วเราออกไปไหนไม่ได้เลยแล้วเราต้องทำมาหากินแล้วเราต้องไปซื้อของกินซึ่งไม่มีใครซื้อให้เลยประมาณเนี้ย
ค่ะ อืมค่ะแล้วช่วงนี้ที่ชุมชนเนี่ยสถานการณ์เริ่มคลี่คลายแล้วก็กลับมาเริ่มใช้ชีวิตปกติแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะเริ่มใช้ชีวิตปกติแล้วค่ะตอนนี้ก็มีการประชุมสัมมนาอะไรต่างๆก็เริ่มเข้ามาละ
ค่ะอ๋อค่ะ
เพราะตอนนี้มันเหมือนเป็นหวัดแล้วอะ
อือฮึค่ะคนฉีดวัคซีนกันหมดแล้วอะนะคะ
ใช่ ใช่ใช่
ค่ะ ค่ะ
มันก็เลยไม่ต้องกังวลใจเพราะว่าตอนเนี้ยมันไม่ได้เชื้อมันรุนแรงมันเหมือนเป็นหวัดแค่นั้นแต่ทีนี้ว่าถ้าไม่เป็นจะดีกว่า
อืม ค่ะ ใช่ค่ะค่ะพี่แตนก็ปลอดภัยดีนะคะเพราะทำงาน
<laughs> พี่เป็นไหมพี่เป็นนะแต่พี่อ่ะ
อืมค่ะ
ไม่รู้สึกว่าพี่เป็นเพราะว่าพี่ตื่นแต่ตี 4ทำงานเหมือนปกติไม่มีอาการอะไรเลยทั้งสิ้น
อา อ๋อแต่ว่าตรวจเจอแต่อาการน้อยอืม
ตรวจเจอ 3 พี่ทำประกันไว้พี่ยังไม่ได้ไปทำผล
ค่ะ
PCR เลยเพราะว่ามันหายไปแล้ว
ค่ะ อืม อ๋อยังไม่ทันยังไม่ทันเลย
ไม่ทันเลยที่จะต้องตรวจ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยไม
อืม่
คือเราต้องทำให้ร่างกายแข็งแรง
อืม ค่ะ
นั่นแหละ
ค่ะ
ก็เลยไม่รู้สึกว่ามันจะเป็นอะไรที่มัน
ค่ะ น่ากลัวอืม
สาหัสน่ากลัวแต่จริงๆแล้วมันน่ากลัวมันน่ากลัวแต่ถ้าเราหลีกเลี่ยงได้ไม่ให้เป็นจะดีที่สุด
ใช่ค่ะอืม ค่ะ
ประมาณนั้นค่ะมันอยู่ที่ภูมิ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ด้วยพอดีพี่ฉีด 3เข็ม
ความ แข็งแรงอืมค่ะ
พี่ฉีด3เข็มแล้วไงมันก็เลยแบบไม่อันนี้มากค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะช่วงสุดท้ายค่ะถ้าคนที่สนใจนะคะผลิตภัณฑ์นะคะผ้ามัดย้อมเนี่ยของทางกลุ่มเนี่ยค่ะ จะเข้าไปดูได้ที่ไหนหรือว่าสั่งซื้อได้ที่ไหนยังไงคะ
ค่ะ จริงๆแล้วว่าอยากให้มาดูหน้างานมากกว่าโทรสั่งหรือว่า
อา ค่ะ
ขอดูตัวนั้นตัวนี้ซึ่งมันอ่ะมันจะเห็นไม่ชัดถ้าสามารถมาเที่ยวว่างมาเที่ยวได้มาเลยที่
อืม อ๋อ ค่ะ
หน้าร้านศูนย์วิสาหกิจชุมชนแตนบาติกอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง
ค่ะ อืมให้ตั้ง
เฟซ
map เนี่ยปักหมุด location ที่ชุมชนวัดบ้านฉางได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ปักหมุดวัดบ้านฉางได้เลย
อืม ค่ะ
แล้วพอใกล้ถึงแล้วก็โทรหาเพราะว่าหลังจากที่ไปออกรายการแจ๋วมาคนก็มาเยอะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อค่ะ
ใช่
แถวนั้นมีอะไรเที่ยวท่องเที่ยวนอกจากว่ามาเที่ยวชุมชนแล้วไหมคะเผื่อจะแนะนำ
ประมาณ มีทะเล
อืม
มีทะเลค่ะสามหาดหาดพยูนหาดพลาแล้วก็
ค่ะ ค่ะ อืม
หาดอีกหาดหนึ่ง
อา
ชื่อหาดอะไรนะเนี่ยอยู่ติดกันเลยเสร็จแล้วเรามีทะเลแล้วเราก็มีภูเขามีเนินแพหลา
อยู่ใกล้ๆอา
มีร้านกาแฟจะเป็นเนินที่สวยมากเวลาขี่จักรยาน
ค่ะ เนินแผ่หลาเหรอคะ
ใช่เป็นเนินแผ่หลาค่ะ
อ๋อเป็นยังไงคะสภาพพื้นที่
ค่ะ มันจะเป็นถนนและสองข้างทางจะเป็นป่าและมีต้นไม้สวยมาก
อ๋อ ค่ะค่ะ
บรรยากาศดีมากมันจะเป็นเขาอันนั้นเขาเรียกว่าเขาภูดรหรือเขาห้วยมหาด
ค่ะ อืม อ๋อเขาห้วยมหาด
ซึ่งก็จะเป็นแหล่ง ค่ะเป็นแหล่งเช็คอินอีกอันหนึ่งของอำเภอบ้านฉางเนินแผ่หลาคือเป็นที่ปั่นจักรยาน
อืม อ๋อ ค่ะ อา
แล้วก็เป็นขึ้นเนินนะคะแล้วก็ลงเนินขึ้นเนินสูงยาวอะค่ะ
ค่ะอย่างงี้แก๊งปั่นจักรยานนี่น่าจะชอบนะคะเสร็จแล้วก็แวะไปเที่ยวที่ชุมชนได้ค่ะ
ค่ะใช่เพราะว่าเขาจะมี ค่ะ ใช่ใช่เขามีแข่งขันขี่จักรยานกันบ่อยกับวิ่ง
อ๋อค่ะค่ะ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะคะพี่แตนค่ะที่มาพูดคุยกับทางรายการนะคะแล้วก็ถ้ามีโอกาสเนี่ยคงได้แวะไปเที่ยวที่ชุมชนด้วยค่ะวันนี้ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เชิญค่ะเชิญมาเลยค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ